หมอครับ มีอะไรกับแฟนต้องมีเลือดออกทุกครั้งทำยังไงดีครับ
ปกติเวลาที่เรามีเพศสัมพันธ์กันมีการสอดใส่อวัยวะเพศเนาะบางทีมันจะมีการเสียดสีได้อยู่แล้วก็จะมีแบบพวกเส้นเลือดฝอยเล็กๆอะไรพวกนี้ที่มันจะอาจจะแบบมีการฉีกขาดอะไรพวกนี้ได้เป็นเรื่องปกติที่อาจจะมีได้คือมันก็จะมีเป็นเลือดออกแบบเล็กๆน้อยๆเนาะเป็นแบบชมพูนิดๆหน่อยๆนะคะแล้วก็มาจะหายภายในแบบวันนั้นหรือว่าคืนนั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเวลาที่เรามีเพศสัมพันธ์แล้วมันมีการฉีกขาดแล้วหรือมันมีการเลือดออกบ่อยๆเนี่ยช่องคลอดมันแห้งนะคะหรือว่าการเล้าโลมที่อาจจะยังได้ไม่เต็มที่อะค่ะก็คือของผู้ชายเนี่ยที่บอกเลยว่าเวลาที่อวัยวะเพศของผู้ชายแข็งปุ๊บเนี่ยอันนี้คือพร้อมปฏิบัติการเลยนะคะแต่ว่ามันจะไม่เหมือนของผู้หญิงเนาะของผู้หญิงจะต้องมีการเล้าโลมนะคะมีอารมณ์มีความรู้สึกที่อยากจะมีเพศสัมพันธ์ต้องใช้เวลาประมาณแล้วแต่คนอาจจะแบบ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
5-10 นาทีเลยก็ได้ที่ถึงจะพร้อมสอดใส่ถึงจะมีแบบการขยายของตัวช่องคลอดนะคะมีแบบน้ำหล่อลื่นนะคะเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันเป็นเลือดออกจากที่รู้สึกว่าอ๋อช่องคลอดมันแห้งหรือว่าของคู่เราอะยังไม่พร้อมที่จะมีการสอดใส่นะคะอาจจะเพิ่มระยะเวลาในการเล้าโลมเพื่อวิธีการอะไรเงี้ยมากขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้พร้อมในการสอดใส่จะได้ลดปัญหาตรงนี้แต่ถ้าสมมติว่าเลือดออกทุกครั้งเลยแล้วมันออกเยอะออกนานออกแบบ 2-3 วันก็ยังออกอยู่อันเนี้ยก็ออกมาเป็นแบบเลือดแบบสดๆเยอะๆเลยเนี่ยอันนี้อาจจะมีความผิดปกติข้างในละในช่องคลอดแล้วนะคะของคู่เรานะคะอันนี้อาจจะต้องแนะนำไปให้คุณหมอสูตินรีแพทย์ดูนะคะว่าเอ๊ะมีเพศสัมพันธ์ทุกครั้งเลยแล้วมันออกเลือดออกมาเยอะๆอย่างเงี้ย
อืม ค่ะค่ะ อืม
มันมีอะไรที่ไม่ผิดปกติไหมซึ่งคุณหมอก็จะดูภายในช่องคลอดดูตรงปากมดลูกนะคะว่ามันมีลักษณะเป็นติ่งหรือมันเป็นก้อนอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่านะคะซึ่งถ้าเจอก็จะทำการรักษาถัดไปนะคะ
อืม
รักคืออะไร